สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ เรื่องที่จะทำให้คุณใจฟู คือเรื่องใดบ้างนะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ขอเช็คพลังงานทุกคนหน่อย ขอเช็คพลังงานคุณในช่วงนี้หน่อยนะคะ สิบเหรียญจ้า ใบแรกก็เปิดมาสวยเลย Prince of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands นะคะ ตัวตน ตัวตนคุณเป็น Nine of Pentacles ว้าว ตัวตนคุณเป็น The Magician จ้า ไม่ธรรมดาแน่นอน โอ้โห The Emperor มาอีก อือหือ สุดยอด Queen of Wands อีก คิดว่าน่าจะมีหลายแบบ หลายสิ่ง Everything Jingle Bell โอ้โห คุณแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนานามา มีการตัดสินใจเนาะ ใต้สำรับเป็น อุ๊ย ทำไมเจอบ่อยจัง The Chariot เออ งงมาก เจอบ่อยมาก มีราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีเมษ ราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม ประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนาะอาจจะเจอเรื่องราวอะไรมา เออ เหมือนแบบประสบการณ์โชคโชนนะคะ ตอนนี้คือรู้สึกว่า energy คุณมี power มากๆ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง powerful powerful เพราะว่า the emperor ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความจริงจัง ในเรื่องของความแบบมั่นคง มั่งคั่งมาก ถ้าตอนนี้แบบเหมือนพลังงานของคุณอะก็คือมันเป็นแค่ energy เนาะ energy ของความมั่งคั่งของความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะของความหนักแน่นอะอืม ของความหนักแน่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ได้ หรือว่าของทางกายภาพก็ได้ วัตถุ เอ่อ เงินทองนะคะ เหมือนเริ่มดีขึ้นก็ได้จากที่แบบก่อนหน้านี้เนาะ มีห้า ห้า ห้า ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ เหมือนคุณก็เจอมาหนักเจ็บหนักอยู่นะ เนี่ย เนี่ย ดูจากภาพ มีภาพโพกหัว อืมโดนทุบหัวไม่รู้กี่รอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบทุบอย่างนั้นนะ แบบเหมือนโดนทุบอะ เออ โดนทุบจากสถานการณ์เรื่องการเงิน โดนโกงก็ได้ แบบเหมือนแบบมันจะฝืดเคืองนิดนึง ขัดสนนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าหลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงของการปลดล็อก เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีข่าวดีเข้ามา มีการขับเคลื่อน การลงทุน แล้วก็ไปอย่างเรื่อยๆเนาะ ไปด้วยความ enjoy แล้วก็แบบไม่กลัวแล้ว ตอนนี้พร้อมที่จะ พร้อมที่ประจน <laughs> เดี๋ยวก่อนพร้อมที่จะผจญภัยมากๆ เออ พร้อมที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเสี่ยง แต่ว่า คุณไม่ได้เร่งรีบอะไรมากแล้วอะคือแบบเหมือนมันผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้วอะคุณแบบเขาเรียกอะไรมีการมีการวางมีมี plan ที่มันรัดกุมมากขึ้นนะคะไปช้าๆแต่มั่นคงอืมนะคะอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆเป็นช่วงของการที่แบบช่วงนี้เหมือนปัญญาญาณของคุณอะแบบมัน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 คอยบอก sense สัญชาตญาณเนาะแล้วก็เอ่อคุณเป็นคนที่ หัวสมองทองคำอืมสมองทองคำเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนัก manifestation ก็ได้กฎแรงดึงดูดตอนนี้แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกฎแรงดึงดูดกำลังทำงานได้เป็นอย่างดีคุณกำลังดึงดูดความมั่งคั่งความโชคดีอะไร everything jingle bell เข้ามานะเนี่ย The Magician เนี่ยคือคนที่เก่งมากทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเออทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คือธาตุทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคลียร์อารมณ์ของตัวเองก็ได้เออในเรื่องของงานก็ได้เรื่องของเงินก็ได้ถ้าสมมติว่าจะจริงจังจะเด็ดขาดจะชัดเจนขึ้นมาถึงเวลาฉันจะตัดหัวฉันก็จะตัดเออถึงเวลาฉันจะเด็ดขาดฉันก็จะเด็ดขาดนะเออถึงแม้ว่าอาจจะมีเหมือนพลั้งเผลอไปกับอารมณ์เผลอไผลไปกับไหลไปกับสถานการณ์อารมณ์บ้างเล็กๆน้อยๆเท่าที่ดูจากพลังงานหน้าไพ่คือคุณแบบมีส่วนเล็กส่วนน้อยอืมแต่ คือมันไม่มีธาตุน้ำเลยเนาะเท่าที่เห็นอะเออมันจะมีน้อยมากนะคะส่วนมากคุณจะแบบเน้นไปในเรื่องของแบบ passion เรื่องของไฟไฟแรงเฟอร์เออ Queen of Wands ขึ้นมาในช่วงนี้ขับเคลื่อนเรื่องของการงานเรื่องของความมั่นคงเต็มที่เลยลุยงานเต็มที่เลยนะคะมองเห็นเป้าหมายแล้วก็ไม่กลัวสิ่งใดมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นทำนู่นทำนี่ริเริ่มสร้างสรรค์ในชีวิตนะคะหลายๆคนก็กำลังจะเดินทางก็ได้กำลังจะแบบมีการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ต่างจังหวัดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงย้ายโยกย้ายที่ไปทำงานที่ไกลๆบ้านก็ได้นะคะแล้วก็พูดเลยว่าไพ่อะเหมือนหน้าไพ่น้องมา confirm ว่าเนี่ย คุณมาถูกทางแล้วนะคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่หลายๆคนรู้สึกว่าเออฉันเลือกเส้นทางเนี่ยมันถูกต้องแหละถูกต้องแล้วแล้วดีมากแล้วที่ฉันได้ตัดสินใจแบบนี้อืมเนี่ยโอ้โห queen queen นี้คือดุมาก queen กล้าหาญมากเห็นไหมเขาตัดหัวใครก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเป็น queen ที่แบบดุดันดุดันแล้วก็เรื่องของ การสื่อสารชัดเจนเออเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมเป็นนักสื่อสารที่ดีมากพูดเก่งชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเสน่ห์ทางวาจามีวาทศิลป์อะไรใดๆนะคะในการที่จะพูดหรือว่าจะเคลียร์งานหรือจะไปคุยงานหรือในช่วงเนี้ยที่คุณจะสมมติว่าคุณจะไปติดต่องานก็คือสติปัญญาหลักแหลมแหลมคมมีปฏิภาณไหวพริบในการสื่อสารเก่งมากอืมพูดเลยทำได้หมดนะคะจะไปติดต่อธุรกิจติดต่อการงานอะไรก็คือรุ่งก็คือปังอย่างแน่นอนนะคะไฟลุกโชน passion ความสดใสความร้อนแรงเอ่อเฟิร์สเห็นเรื่องของเสน่ห์ด้วยเสน่ห์ความร้อนแรงความมี passion ความกระตือรือร้นใน queen คนนี้นะคะปกติถ้าเป็น queen สำหรับอื่นเนาะเขาก็จะมีความแบบเออสดใสแบบมีเหมือนแบบมีแบบความยิ้มหน่อยอันนี้เขาก็จะดูแบบ แบบดู fierce fierce อะเออ queen คนนี้เขาจะดู fierce fierce นะแล้วก็อ่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายมีทั้งพลังงานผู้ชายเลยพลังงานผู้ชายก็คือ The Emperor ค่ะเป็นต่างชาติก็ได้หรือว่าเออ คุณอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือไม่ก็เป็น energy ของแบบความเป็นผู้นำ อืม เป็น ซี อี โอ เป็นหัวหน้า เป็นนักธุรกิจ เป็นแบบ เอ่อ ข้าราชการ ตำแหน่งสูงๆ อะไรเงี้ย อืม ทหาร ตำรวจ อะไรก็ตามเนาะ ที่แบบมีตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็มีความมั่นคงเหมือนคุณเคยผ่านหลายๆจุดมาแล้ว ผ่านประสบการณ์เรื่องของเงิน เออ เคยล้มมาแล้ว ล้มละลายมาแล้ว แล้วก็มั่งคั่งมากแล้ว คือด้วยประสบการณ์หลายๆอย่าง คือเนี่ย ตอนนี้คือมันอยู่ตัวแล้ว มันคงที่แล้ว รู้สึกว่าเนี่ย มันต้อง มัน มันต้องถึงจุดอิสรภาพของคุณได้แล้วอะ เออ เหมือนแบบตอนนี้คุณอยากมีชีวิตที่แบบเป็นอิสรภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เรื่องของการเงิน เรื่องของ เอ่อ ข้างในใจ ความทุกข์ใจอะไรต่างๆ บางคนเหมือนแบบ เอ่อ เรื่องเงินเนาะ คือเฟื่องฟูแล้ว แต่ว่าเรื่องของภายในจิตใจอะไรเงี้ย อืม ยังเหมือนแบบยังติดอยู่อะไรอย่างงี้ ก็หลายๆคนก็อาจจะหันเข้ามาเหมือน เอ่อ ปฏิบัติทำสมาธิหรือฝึกจิตหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้าสู่เส้นทางแบบ การตื่นรู้อะไรแบบนี้มากขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดเฟิร์สรู้สึกว่าคนฟังไพ่เนาะ จะแบบเหมือนเข้าเส้นทางสายนี้กันเยอะ แบบนั่งสมาธิจักรวาลพลังงาน ตื่นรู้อะไรต่างๆ นานานะคะ ก็ energy ประมาณนี้ แล้วหัวข้อคือ อ้อ เรื่องอะไรที่กำลังจะเข้ามาทำให้คุณใจฟู อ่ะ เฟิร์สใช้หินพี่โมดเอาไว้นะคะ ล้างพลังงานเรียบร้อยแล้ว เฟิร์สขอใช้เป็นไพ่สำรับนี้ละกัน เรื่องอะไรนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูบ้าง เรื่องอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย The Devil ขยาย Devil นะ อุ้ย The Emperor ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ เรื่องอะไรที่ทำให้คุณใจฟู Seven of Cups มากมาย The Hermit โอ้ ไปไม่ถูกเลย King of Pentacles โอ้ เรื่องเงินมานะเนี่ย หลักๆเรื่องเงินแบบเรื่องเงินเด่นมาก แล้วก็ Queen of Swords อุ้ย Queen of Swords ก็ขึ้นมาดับเบิล สิบดาบนะคะ คุณจะไม่เจอแล้วนะ มันจบละ วงจรความแบบแสนสาหัสของคุณ เพราะคุณเจอมาแล้วนะคะ ความเจ็บปวดหรือปัญหาตอนนี้โดนคลี่คลายนะคะ ทุกสิ่ง everything jingle bell อืม มีไพ่ทำสมาธิขึ้นมาต่อกันเลย อันเนี้ยปกติเฟิร์สจะอ่านเป็นแบบ เอ่อ energy เนาะ energy ความนอยความเบื่อ แต่เฟิร์สรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสเข้ามา อืม จากการนั่งสมาธิก็ได้นะ มันไม่ใช่เชิงแบบ เอ่อ เหมือนนั่งสมาธิแล้วได้อะไรอ่ะ มันเป็น feel ที่แบบเหมือนคุณจะมีการตกตะกอนตกผลึกในการที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ เอ่อ ได้บางสิ่งบางอย่าง ได้ปิ๊งไอเดียบางสิ่งบางอย่าง หรืออยู่ดีๆเนาะ อยู่ช่วง ช่วงที่คุณอยู่กับตัวเองแล้ว energy ดีๆ ปรับเปลี่ยนพลังงาน เหมือนแบบอาจจะเคลียร์กับ เอ่อ อะไรในใจของตัวเอง เคลียร์อัตตา เคลียร์กิเลส เคลียร์อะไรพวกเนี้ย เออ ที่มันเป็นพลังงานหน่วงอยู่อะ เออ แล้วก็ The Empress เอ้ย The Emperor ขึ้น King of Pentacles ขึ้น จาก อ่ะ ทุกคนดูนะ ใบนี้เป็น Prince of Pentacles ใช่ไหม แล้วก็ใบไหนอีก Knight of Pentacles แล้วคุณจะ transform มาเป็น King of Pentacles ค่ะ เออ King of Pentacles ผู้มั่งคั่ง ผู้แบบ ผู้จัดการเก่งทุกอย่าง มั่นคง มั่งคั่ง เศรษฐีใจบุญ feel นั้น เปรียบเทียบเนาะแต่ละอย่าง The Star ว้าว สิ่งที่คุณแบบคิดไว้นะคะ หวังไว้ คาด ไม่ใช่ดิ สิ่งที่คุณแบบเคยวาดไว้นะคะ สมดั่งใจ สมปรารถนาแน่นอน จะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณใจฟูอย่างแน่นอน อะ ขอดูเพิ่มอีกว่าเรื่องอะไร งานเก่าก็ได้นะ อาจจะได้เคลียร์สะสางเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ หรือเพื่อนเก่าๆ ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คุณอาจจะได้เจอเขาก็ได้ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย ไม่เจอกันนานเลย อะไรแบบ แบบประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มดิ The Hierophant กะสิบ สิบไม้เท้า Judgment อืม การตื่นรู้ การตื่นจากบางสิ่งบางอย่าง เออ เฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนคุณจะได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างเนาะ บางทีอ่ะมันอาจจะมีการที่เรากำลังยึดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วทำให้เรามองไม่เห็นภาพ ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิตดีอะไรเงี้ย หรือมันเหนื่อย เออ เหมือนเพิ่งเจอความเจ็บปวดมาหมาดๆ หรือว่าเพิ่งแบบเจออะไรที่มันเหมือนคุณตัวคุณเองอะแบกอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง เนื่องจากพลังงานเป็น The Emperor เนาะ เป็นแบบผู้นำอะ อืม จะต้องแบกบางสิ่งบางอย่าง บาง บางทีคุณอาจจะแบก แบกแบบ เขาเรียกว่าอะไร ภาระของครอบครัวก็ได้ เรื่องงาน เรื่องแบบ เอ่อ หนี้สินต่างๆมากมาย เฟิร์สคิดว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังจะคลี่คลาย คุณจะได้เคลียร์อะไรเดิมๆ อะไรเก่าๆ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครติดเรื่องอะไรอยู่ตอนเนี้ย มันจะได้รับการปลดล็อกนะ เนี่ย Judgment ขึ้นมา มันจะมีการตื่น มันจะมีการที่แบบเหมือนคุณได้เห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณรอคำตอบ คุณจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้ Justice แน่นอน ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ The Chariot ขึ้นมา ดับเบิล King of Cup ขึ้นมา โอ้ Feel Good นะ Ace of Wands โอ้ งานใหม่มาแน่ Passion เอ่อ สิ่งที่คุณปรารถนาโอกาสใหม่ๆ แล้วก็เก้าเหรียญนะจ๊ะ เศรษฐินี เออ วันนี้ไพ่เหรียญเยอะมาก Energy แบบ เอ่อ สำหรับใครที่กำลังติดเรื่องไหนอยู่ อืม เรื่องของเอกสาร เรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลอะไรก็ได้ เออ ช่วง ช่วงนี้เฟิร์สพูดเกี่ยวกับเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลบ่อยมากเลยนะ หลายคลิปอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหน ปกติไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย ไม่เคยอ่านไพ่เรื่องนี้เลย งงมาก อะ The Empress ก็มา มีไพ่คู่ด้วยนะจ๊ะ มีไพ่คู่ด้วยนะจ๊ะ งงมาก อืม อ่ะ เรื่องคู่ขอผ่านไปก่อน เออ นะคะ ก็มาต่อกันที่เรื่องของการเดินทาง เออ อาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้ใจฟูก็ได้ หรือว่าอีกหนึ่งเลยอ่ะ มันมีเรื่องของบุคคลเข้ามา เออ อาจจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้าเกิดตอนนี้คุณเจอปัญหา อาจจะเป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่เขาแบบนิ่งๆ เป็นคนที่มีอารมณ์ที่มันนิ่งแล้ว balance แล้ว เอ่อ ให้คำปรึกษาคุณได้เป็นอย่างดี หรือมามอบโอกาสให้คุณก็ได้ ในเรื่องของการงาน หรือมาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ หรือว่าคุณจะไปเจอ เออ บางทีอ่ะ มันเป็นอะไรที่งงๆก็ได้นะ อย่างเช่นแบบคุณกำลังเลื่อนคลิปอยู่เหมือนแบบช่วงแบบหมดไฟ ช่วงหมด passion กำลังหาแรงบันดาลใจอยู่ แล้วเลื่อนไปเลื่อนมาแบบ แบบไปเจอคลิปนึงอะไรเงี้ย เออ แล้วบุคลิกเขาเนี่ยเป็นอาจจะเป็น King of Cup ที่แบบเหมือนแนะนำเป็นโค้ชก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นโค้ชเป็นครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย คุณอาจจะเลื่อนผ่าน เอ่อ YouTube นู่นนี่นั่น แล้วทำให้คุณรู้สึก เอ้ย เนี่ยแหละแรงบันดาลใจ เออ ฉันจะเอาคนเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจของฉัน เพื่อที่ฉันน่าจะเป็นเก้าเหรียญนะจ๊ะ แล้วก็เออเป็นเก้าเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความแบบเป็นเศรษฐี มีความเป็นเศรษฐีนี ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันมีความสุขมาก enjoy abundance นะคะ แล้วก็มั่งคั่ง อืม นะคะ รู้สึกว่าส่วนมากนะ เรื่องที่ทำให้ใจฟูเฟิร์สคิดว่ามันน่าจะไอ้ที่คุณแบกอยู่อะอะไรที่คุณแบกอยู่ก็ตามภาระต่างๆ คุณจะได้ปลดเปลื้องตรงนี้ ปลดเปลื้องพันธนาการความเจ็บปวด ไอ สถานการณ์สาหัสสากรรจ์เนาะ จะได้ถูกเคลียร์ อืม ด้วย energy ของคุณนะคะ แล้วก็บางทีไพ่อะอาจอาจจะกำลังบอกว่ากำลังจะมีคนเข้ามาช่วยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเนี่ย พลังงานคุณเป็น The Emperor ใช่ไหมอืม คุณก็อาจจะต้องรับพลังงาน The Empress ไปด้วยนะ แบบ The Emperor ถ้าโสดอะเออ ก็อาจจะเป็นแบบมีผู้หญิงคนนี้เข้ามา support จิตใจ เข้ามา support ในเรื่องของ อะไรก็ตาม เป็นคู่หูคู่คิดหรือว่า มา support เรื่องธุรกิจอะไรก็ได้นะคะ เออ มันเป็นพลังงานรวมนะทุกคนก็ฟังแบบหลากหลาย ฟังเป็นนิทานปรำปรากันไปแล้วกัน <laughs> เออ งงว่ะ บางทีแบบ บางทีมันเฟิร์สอะ อ่านไพ่อะ ทุกรอบเนาะ มันจะเป็นแนวแนวแบบ ช่วงหนึ่งเป็นแนวแนวนี้ ช่วงหนึ่งเป็นแนวแนวนี้ เออ ไม่รู้ว่าทุกคนจะงงกันหรือเปล่านะคะ อ่ะ The Chariot เนาะ เรื่องของการทำ เรื่องของการเดินทาง อืม เดี๋ยวจะมีอะไรมา confirm คุณแน่นอน สมมติใครที่มีข่าวเรื่อง เอ้ย ใคร ใครที่มี plan ในการเดินทางโยกย้าย เฟิร์สคิดว่าเป็นการดี เป็นเรื่องที่ดีในการเดินทางครั้งนี้คุณจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆที่ทำให้ใจฟูแน่นอน ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณ enjoy รู้สึกว่ามีความหวังว่ะ ในครั้งเนี้ย เออ ฉันจะไปทำงานที่นี่ ฉันจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ฉันจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด เออ แล้วคุณจะเจอแต่ความโชคดี คุณจะเจอแต่ความ fulfill นะ ใครที่มีแบบ มี plan นะว่า เอ้ยเนี่ย ฉันกำลังทำวีซ่าอยู่ ก็มีโอกาสผ่านจ้ะ เออ มีโอกาสผ่านจ้ะ Justice ขึ้นอยู่ไหน อ่ะ Justice อยู่นี่ Justice อยู่นี่นะจ๊ะ เรื่องเอกสารอะไรใดๆที่ใครกำลังรอคอยหรือว่ากำลังแบบรอคอยคำตอบอยู่ เออ ติดนู่นติดนี่นะคะ เร็วๆนี้มันจะมีทรายบางสิ่งบางอย่าง ขอให้คุณไม่ต้องไปกังวลอะไรใดๆเลย ใช้ชีวิต enjoy มีความสุขสร้างพลังงานดีๆ สร้างพลังงาน The Sun แล้วก็คิดบวกนะคะ ให้ ให้เขาเรียกอะไร มีความหวัง มันเป็นไพ่แห่งความหวัง The Star ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ขอให้คุณมี energy ดีๆ มีความสุข หาอะไรทำเบิกบานเหมือนเก้าเหรียญใบเนี้ย เออ รักตัวเอง อยู่ในที่ของตัวเราเองอะไรเงี้ย มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปผูกกับใคร อะไรทำนองนั้นนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเฟิร์สมันเปิดเพิ่มเนาะว่า ขอเป็นไพ่อันนี้ละกัน ยานาโล ยังไม่จบนะจ๊ะ ก็เอาให้จุกๆไปเลยว่า เรื่องอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูได้อีก เรื่องอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูได้อีก เรื่องอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูได้อีกคะ ธาตุน้ำเสียหายหรอ ขอขยายธาตุน้ำเสียหายชุมนุม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support นะ ดวงสมพงษ์ ดวงสมพงษ์นี้ขึ้นมามีโอกาสนะ ว่าคุณจะได้เจอก็ได้นะ สำหรับใครที่โสด The Emperor The Empress ขึ้นมาเป็นไพ่คู่ เป็นไพ่แบบคู่ที่แบบพลังงานเต็มทั้งคู่นะ ทั้งคู่จะมีความเต็มไม่ขาด ศีลเสมอกันเท่ากันนะคะ เสน่ห์ทางวาจา อะไรที่ทำให้ใจฟูยังไม่เจอนะจ๊ะตอนนี้ ชื่อเสียงโด่งดังค่ะ The Star มันหมายถึงชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ระฆังมา confirm ในสิ่งที่คุณทำ อ่า แล้วบางคนเหมือนอาจจะต้องปลดล็อกเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ในช่วงนี้เนาะ อาจจะแปรปรวนก็ได้นะคะ ธาตุน้ำเสียหายเนี่ยหมายถึงอารมณ์ ช่วงนี้อาจจะแบบอ่อนไหวง่ายก็ได้ ก็ให้รู้เท่าทันตนเอง อุ้ยขออภัยค่ะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง อืม ตั้งสติให้มากๆ อืม บางทีเนาะเฟิร์สจะบอกว่าบางทีเราชอบไหล ไหลกับสถานการณ์ ไหลโดยที่แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวจริงๆ อืม พยายามค่อยๆแบบ กลับมา เอ่อ เขาเรียกอะไร มาดู เขาเรียกอะไร มา มารู้เนื้อรู้ตัว เออ รู้ให้เท่าทันว่าแบบตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่ เราโฟกัสอะไรอยู่ เราโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ค่อยๆสังเกตตัวเองไปนะคะ ดู ดูจิตของเรา บางทีจิตมันเรา มันว้าวุ่น บางทีอะ เอ่อ ไปโฟกัสคนอื่นมากเกินไปอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ชีวิตเรามันเสียสมดุลได้ง่ายนะคะ เรียนเชิญค่ะ ให้เรียนเชิญไพ่ดวงจันทร์ เอ่อ ดวงจันทร์เนาะ เซนส์สัญชาตญาณ เซนส์สัมผัสพิเศษช่วงนี้คุณแม่นยำนะ จะตัดสินใจอะไรนะคะ ฟังเสียงภายในของตนเองได้เลย เฟิร์สคิดว่าจะมีอะไรดีๆ เออ สมมติกำลังลังเลเรื่องไหนอยู่ กำลังอยากจะตัดสินใจเรื่องไหนอยู่ อ่า แล้วก็อโหสิกรรมขึ้นมาขอขยายหน่อยค่ะ พ่อแก่ พ่อแก่ขึ้นมาขอขยายเพิ่มจังหวะที่ดี อ่า โอเค เด่น โอ้ ช่วงนี้นะ คุณโดดเด่นนะ พูดเลย จะทำอะไรก็คือโดดเด่นเฉิดฉาย อะไรที่ควบคุมไม่ได้ให้ปล่อยวาง ปล่อยวางอโหสิกรรม เคลียร์พลังงาน energy พวกนี้นะคะ รู้ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ พลังงานที่เหมือนแบบเราเหมือนแบบ เราอาจจะเหมือน เอ่อโกรธแค้นหรือใครอะไรในใจ คือเหมือนแบบว่ากลับมาสำรวจจิตใจเรา อืม เพื่อเคลียร์พลังงานหน่วงที่มันทำ มันฉุดรั้งเรานะคะ บางสิ่งบางอย่าง เนื่องจากคุณเจอสิบดาบมาเนาะ มันน่าจะมีอะไรในใจด้วย บางพลังงานนะจ๊ะ ช่วงเวลาสำคัญสัญญานะคะ บางคนอาจจะนับถือพ่อแก่ก็ได้นะคะ มีไพ่พ่อแก่ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ชุมนุมขึ้นมา อันนี้จะเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คอย support คอยแบบ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร cheer up คุณอยู่ คอยเกื้อหนุนคุณอยู่ ส่งพลัง support หรือว่าอะไรใดๆก็ตามให้คุณได้อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นในการเดินทาง หรือว่าในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เรื่องของ เอ่อ เอกสารนู่นนี่นั่น ตอนนี้จะง่าย เป็นช่วง ช่วงจังหวะที่ดีนะคะ จะทำอะไรรีบทำเลย ช่วงเวลาสำคัญด้วย ฤกษ์งามยามดีขึ้นมา confirm อีกจ้า ต่อค่ะ แก้ตรงจุด อ่ะ ค่อยๆสำรวจดูเนาะ ปัญหาตรงนี้ที่มันเจออยู่เนี่ย ควรจะแก้ตรงไหนก่อน อย่าเพิ่งวิตก อย่าเพิ่งกังวลไป ยิ่งเราวิตกเราจะยิ่งหาทางออกไม่ได้ เอ่อ ไอ้ไพ่ทาโร่ที่ขึ้นมาตอนแรกของคุณขึ้น Hermit ขึ้นมานะคะ ก็คือจิ้มให้ตรงจุด เออ ลองดูซิ ลองไตร่ตรองดู เออ เขาเรียกอะไร หยุดเพื่อไตร่ตรองสักครู่หนึ่งนะคะ พิจารณาไตร่ตรอง แต่ว่าไม่ต้องแบบเหมือนคิดเยอะคิดมาก คิดแบบวนไปวนมานะ ค่อยๆแบบหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆไปเรื่อยๆ หรือว่าทำอะไรเพลินๆออกไปธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบ แล้วจะรู้ว่าควรจะแก้ตรงไหนนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ โอเค ผู้คุ้มครองเห็นไหม อุ๊ย ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเยอะมากนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเยอะมาก คุณได้รับการปกป้องนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร เอ้ย ไม่ว่าจะเดินทางหรืออะไรก็ตามตอนเนี้ย ช่วงนี้นะ จังหวะที่ดี ฤกษ์งามยามดี ช่วงเวลาสำคัญ อะ ใครจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วแหละ ต้นไม้ ธาตุไม้สมบูรณ์เจริญก้าวหน้าค่ะ สุดท้ายปิดสวย เจริญก้าวหน้าแน่นอนในสิ่งที่ทำ ขอให้เลือกทางที่ดีค่ะ อืม แล้วก็ อู้ ธาตุ ธาตุทองเงินสมบูรณ์ รู้สึกว่าจะจาม โอ้ย เหมือนภูมิแพ้ขึ้นเลย โอเค ทุกคน ธาตุทองเงินสมบูรณ์นะคะ ปังไม่ไหว พูดเลย ต่อจากนี้ไป ก่อนหน้านี้ที่คุณเจออะไรมาหนักๆ คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม ขอให้คุณมีจิตใจที่แบบแข็งแกร่งมั่นคง ฝึกจิต ฝึกจิต มีความสุขนะคะ enjoy สร้างพลังงานดีๆ คิดบวก อืม คอยสำรวจจิตใจอยู่เสมอ อย่าหลีกหนีตัวเอง อย่าหลีกหนีความรู้สึกตัวเอง ถ้าเศร้าก็ให้ดูซิว่ามันจะแบบ เออ เป็นเพราะอะไร ทำไมถึงเศร้า เออ กลับมาแบบเหมือนอยู่กับภายใน ทำงานภายในเรา พอภายในเราเปลี่ยนภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม เราก็จะรู้เลยทีเนี้ย พอเหมือนถ้า energy เราไม่ดีใช่ไหม เรามีแต่ความทุกข์เศร้าใจอะ เราก็ไม่รู้ เราก็มันก็จะ feel แบบหมด passion อะ อืม หมด passion ไม่รู้จะทำอะไรดี แต่ช่วงนี้เฟิร์สคิดว่าคุณได้พลังงานหน้าไพ่นี้ไป สำหรับใครที่เคยหมด passion นะคะ แล้วก็เหมือนแบบมาฝึกจิต เอ่อ กำลัง manifest กำลังดึงดูดเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้รับแรงบันดาลใจ ได้รับ เอ่อ passion รู้สึกว่าจะมีไฟมีอะไรที่ทำให้คุณกระตือรือร้นอีกครั้ง หรือพลังงานหน้าไพ่เนี้ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มากระตุ้นคุณเลยก็ได้นะคะ หลังจากจบคลิปนี้สำหรับใครที่แบบเหมือนแบบคิดหาไอเดียที่จะทำอะไรอยู่ คุณอาจจะมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในศักยภาพของตนเองนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัวกัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน support อย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางจะทำเอกสารอะไรก็ตาม ทำได้เลยนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ เกินร้อยอย่างแน่นอน เจริญก้าวหน้าไปทีละขั้น บางคนถ้าเกิดว่ามีการฝึกจิต เอ่อ เคลียร์ เอ่อ ภายในพลังงานของตัวเอง energy ในใจของเราที่เราเคยฝังอะไรไว้ ปม ปมเก่าหรือพลังงานหน่วงต่างๆ มันจะก้าวกระโดดมากๆ ยิ่งคุณฝึกจิตมันยิ่งไปไวนะคะ แล้วก็ไพ่เจริญก้าวหน้าเนี่ยมาตรงกับพ่อแก่ด้วยนะคะ ก็บางคนที่นับถือพ่อแก่หรือนับถือฤาษีหรืออะไรก็ตามเนาะ เขาก็แบบเหมือนคอย support คอยส่งกำลังใจหรือว่าคอยส่งทรายสัญญาณบางอย่างเตือนคุณอยู่ บางคนอาจจะติดอยู่กับ Devil เนาะมีไพ่ Devil ขึ้นมาก็ขอดึงเอามาพูดนิดนึงบางที Devil มันหมายถึงแบบบางทีเราติดยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนลืมลืมลืมแบบโฟกัสตัวเราหรือเปล่าหรือว่ากำลังไปติดแบบเอ่อเกี่ยวกับสายเทาสีเทาหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะอบายมุขอะไรต่างๆได้หมดเลยอัตตากิเลสความโลภความหลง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 ต่างๆหลงผิดหลงอะไรได้หมดเลยนะคะก็ค่อยๆสำรวจไปนะคะเพราะว่าเฟิร์สพูดเลยว่า energy คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนมั่นมั่งคั่งมั่นคงแน่นอนนะคะก่อนหน้านี้ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าทุกคนทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่าตีกรอบตนเองแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ